ทางชีวิตพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมอบข้อคิด ความหวัง และกำลังใจ ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า
คุณผู้ฟังค่ะข้อคิดวันนี้ดิฉันขอพูดถึงเรื่องจะเศร้าไปทำไมค่ะ คุณผู้ฟังครับถ้าพูดถึงเรื่องเศร้านะคะหลายคนก็คงจะรู้ว่า เวลาเราเศร้า ต้องมีสาเหตุสาเหตุที่ทำให้เราเศร้า อาจจะเป็นเรื่องของคนที่เรารักจากไป หรือว่าตัวเราเองจากครอบครัวไปนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปไกล หรือคนที่ เรารักเสียไปนะคะสร้างความเศร้าใจให้กับเราคุณผู้ฟังคะความเศร้าบางครั้ง ก็เป็นผลดีบางครั้งก็อาจเป็นผลร้าย ถ้าคนคนนั้น จะหมกมุ่นอยู่กับความเศร้านั้นทำให้เกิดความวิตกกังวล ซึมเศร้ากลายเป็นโรคชนิดหนึ่งสำหรับชีวิต น่าคิดนะคะคุณผู้ฟังอย่าปล่อยให้ความเศร้านั้น ควบคุมหรือครอบงำชีวิตของเราเลยค่ะมีเรื่องเล่าของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่พบความโศกเศร้าอย่างหนักเธอวิ่งไปหานักปราชญ์คนหนึ่งขอให้ท่านมอบคาถากับเธอสักข้อหนึ่งที่จะช่วยให้เธอมั่นใจว่าเธอจะไม่ประสบความโศกเศร้าอีกเลย จะเป็นข้อคิดก็ได้คำคมก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้ที่จะช่วยให้เธอ หายจากความซึมเศร้านั้น นักปราชญ์ ครุ่นคิดอยู่พักใหญ่ และด้วยแววตาที่สงสารเธอ จึงพูดว่าอ่ะ ผมจะให้คาถากับเธอนะ แต่ข้อคาถานี้เป็นข้อคิดมากเลย โดยมีเงื่อนไขว่า เธอต้องไปขุดดินมาสักกำหนึ่ง ที่อยู่หน้าบ้าน ของคนที่คิดว่า ไม่มีความโศกเศร้าเลย ผู้หญิงคนนี้ก็ออกเดินทาง ไปตามบ้านต่างๆแล้วก็ถาม คนที่อยู่ในบ้านว่า คุณเคยมีความโศกเศร้าไหม เขาพยักหน้า และเคยไหมที่ไม่มีวันเลยโศกเศร้า เขา ส่ายหน้า ไปแต่ละบ้านก็ถามอย่างนี้ก็ได้คำตอบเหมือนกัน ไปทุกที่ทุกแห่งถามก็ตอบเหมือนกัน คือไม่มีใครเลยที่จะไม่มีความโศกเศร้า เพราะว่าแต่ละบ้านอาจจะมีเรื่องราวที่สร้างความโศกเศร้าให้กับคนในครอบครัว และในชีวิตของแต่ละคนอาจจะเจอปัญหาหนัก มีปัญหาตั้งแต่เด็กจนโต แต่ละคนมีปัญหามีความโศกเศร้าทั้งนั้น เธอเริ่มจะมีอาการคลายเครียดไป และก็รู้ความจริง พบว่าแต่ละคนก็มีความทุกข์ มีความเศร้าอยู่ในตัว นั่นคือคำตอบสำหรับชีวิตของผู้หญิงคนนี้ สอนให้เธอรู้ว่า จงเลิกเศร้าโศก เรื่องของตนเอง แต่ออกไปทำงานสู่โลกภายนอกเท่าที่เราจะทำได้ เพราะในขณะที่ผู้หญิงคนนี้เดินไปตามบ้านต่างๆ เขาก็มักจะเห็นทุกคนทำงาน และไปเจอคนที่มีความทุกข์มีความเศร้ามากกว่า และเธอก็สงสารคนเหล่านั้น ทำให้เธอคิดได้ว่าแต่ละคนก็มีความทุกข์ ใจเธอก็เลยอยากจะช่วยเหลือคนเหล่านั้นด้วย กลายเป็นว่าเธอคลายเศร้าไปด้วยการที่เธอได้พบได้เห็น ได้มีใจออกไปสู่คนอื่น คุณผู้ฟังคะ พระคำของพระเจ้าได้หนุนใจเราทุกคนเลยนะคะว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่มองลงมาเห็นมนุษย์ทุกคน เห็นการกระทำของมนุษย์ เห็นความคิดของมนุษย์ เห็นถึงความรู้สึกของมนุษย์ พระเจ้าจึงตรัสเอาไว้ดังนี้ว่า จงนิ่งเสียและรู้เถอะว่าเราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก พระเจ้าจอมโยธาทรงสถิตกับเราทั้งหลาย พระเจ้าของยาโคบทรงเป็นที่ลี้ภัยของพวกเรา คุณผู้ฟังครับ ไม่มีที่ลี้ภัยใดที่ปลอดภัยและประสบความสำเร็จได้เท่ากับการที่เราได้พึ่งพาในพระเจ้า การที่เราได้ร้องทูลต่อพระเจ้า ไม่ว่าความโศกเศร้าจะมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเราเข้ามาใกล้ พระเจ้าบอกให้เรานิ่งสงบอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้า อธิษฐานและรอคอย พระองค์ทรงเป็นคำตอบสำหรับชีวิตของเราทุกคนค่ะ คุณผู้ฟังค่ะ ข้อคิดวันนี้ขอหนุนใจทุกท่านที่มีความทุกข์ ความโศกเศร้า มีความเจ็บปวดในหัวใจ ท้อใจ อ่อนล้า จำไว้เลยนะคะ พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ทรงมองคุณผู้ฟังอยู่ พร้อมที่จะช่วยกู้คุณผู้ฟังเสมอ พระองค์ก็คือที่พักพิงที่ลี้ภัยของผู้ที่มีความทุกข์ท้อใจ โศกเศร้าเสียใจอย่างแน่นอนค่ะ
ทางชีวิตพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมอบข้อคิด ความหวัง และกำลังใจ ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า